สวัสดีครับ วันนี้เรามาในเกม อาร์ โอ วี เกมที่ผมไม่ได้เล่นมาเนิ่นนาน วันนี้เราก็มาในตัวของน้องแม็ก เป็นตัวที่ผมชื่นชอบเป็นอย่างมากครับ เล่นโง่จนโล่ตันเลยก็ว่าได้ วันนี้เราจะแสดงศักยภาพของเขาได้มากแค่ไหน กับน้องแม็กกริฟเพ่นแห่ง อาร์ โอ วี
It's all about me!
อ่าครับ เริ่มเกมมาเราก็เช็คเรียบร้อยครับ ยืนเลนชนกับมอทอสแน่นอน คงจะไม่เอาลิงมายืนเลนกับผม แล้วให้มอทอสไปฟาร์ม จังหวะนี้ค่อยๆเคลียร์ครับ มอทอสยังไม่เข้าเลน
Do the scrap heap shuffle!
ก็ค่อนข้างจะเคลียร์สบายครับ จังหวะนี้เผลอๆได้ ได้กระปูไปด้วยครับ กระปูก็ วิ่งซ้ายวิ่งขวาไม่รู้ถึกอะไรครับ
Is under attack.
กว่าจะตาย ดีที่เรามี true damage ค่อยๆปั่นไปปั่นไป ข้างบนเหมือนจะมีประเด็น เรากับมอทอสขอดูเชิงก่อนครับว่าเขาฝีมือขนาดไหน โอ้วิ่งใส่วิ่งใส่ครับ เป็นตัวถอดสมองอีกตัวหนึ่งเช่นกัน ไม่ต้องอะไรมากครับ วิ่งใส่อย่างเดียว เราก็คอยหลบอย่างเดียวครับ หลบแล้วก็ปั่น หลบแล้วก็ปั่นครับ ความถึกสู้ไม่ได้
Our middle lane tower is under attack.
ไม่รู้คิดยังไงครับ เอามอทอสมายืนเรียนชนกับแม็กครับ ประโยชน์ของใครจะมีมากกว่ากัน ข้างบนก็ใส่กันไม่เลิก ลิงก็ขึ้นไปเติมเรียบร้อยครับ เราขอแค่สี่เท่านั้น กิฟเพนของเราจะได้ออกลง ขออาโกนี่ก่อนแล้วกันเพื่อน เอาละครับ ยังนัวกันไม่หยุดครับ ยังนัวกันไม่หยุด ขอปั่นอีกครับ สี่มาพอดีครับ เอาละครับ ลิงจัดการแก๊กไปเรียบร้อย เราล็อกหัวไปที่ลิงเพื่อไม่ให้มันเกิดจนเกินไป เราจะแลกชีวิตลิงมาได้หรือไม่ กิฟเพนของเมืองไทย ไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ โอ้จังหวะนี้ครับ หนีโอ้หนีข้างล่างครับ มายังไงครับ อ้าว อาราวิวมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ นั่นแหละครับ double kill ครับ อยู่นี่ไม่ว่าดีครับ วิ่งมาหาครับ หิว kill ครับ ไม่รู้ซะแล้วครับ เราปั่นแรงแค่ไหน โอ้โห จังหวะนี้ครับ ได้สอง kill มาฟรีๆครับ สองแลกหนึ่งครับ แถมป้อมไม่เสีย ได้ buff แดงมาอีกต่างหาก
Nice assisting.
คุ้มกว่านี้มีที่ไหน ยิ่งกว่า flash sale ในห้างอีกนะครับ หมอทอดก็ยังคงปั่นโง่ๆไปครับ ป้อมเราไม่ได้สกิดเลยครับ ขนาดเราหายไปตั้งหลายนาที
Punch him out!
เป็นตัวที่ถอดสมองครับ บอกแล้วครับ อาจจะเอามอทอสเอาโอเมนป่านนี้ป้อมผมน่าจะหายไปเกือบครึ่งแล้ว เรายังคงปั่นอย่างต่อเนื่องเอาละครับลิงลิงยังไงครับลิงมาแอบลอยๆครับคิดผิดหรือเปล่าครับพี่ลิงครับนั่นแหละครับ เรายังคงตามติดต่อเนื่องจะเอายังไงครับไม่รอดครับ เออแรงงานเผาครับ เอาอย่างเดียวครับตัวพี่มันร้อนแรงดังไฟเออครับ โอ้ อาครับมอทอสยังไงครับถอดสมองอีกหรือเปล่านั่นแหละครับถอดสมองจริงๆครับบอกแล้วครับนี่คือตัวถอดสมองอย่างยิ่งครับ โอ้โหคิดยังไงครับ ตัวมีเยอะแยะครับเอามอทอสมายืนเรียง อาครับ อย่างนี้ครับมาแถมหรือเปล่าครับจังหวะนี้ครับโอ้โห อามายังไงครับกระสุนสั่งตายของลาวิวครับโอ้เกือบตายครับ เราว่าอย่าเอาดีกว่าเพื่อน มันจะไม่ดีเอานะ นั่นแหละครับ ไม่มีคนแทงให้ครับต้นเกมไม่รู้ว่าปรับใหม่หรือเปล่าครับผมก็ไม่ได้เล่นนานครับปกติมันน่าจะเอาได้ครับคน เดียว
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
ช่วงนี้สงสารลิงมากครับเจอทั้งแม็กเจอทั้งลินดิสครับ ข้างบนเหมือนจะมีประเด็นอีกหรือเปล่า เอาครับจังหวะนี้มอทอ สมาอีกแล้วครับ
Our middle lane tower is under attack.
ถอดสมองเล่นจริงๆครับคนเล่นมอทอสนี่ครับวิ่งใส่วิ่งใส่ครับ เอาจังหวะนี้ผมยิงดาวเทียมไทยคมขึ้นไปบนฟ้าครับให้เพื่อนเล่นบนได้เห็นลิงนั่นแหละครับ ครับจากเหรียญไกลครับมอทอสก็ถอดสมองวิ่งมาใส่อีกแล้วครับโอ้โหอะไรครับ โอ้โห กันสองฝั่งครับ เกมนี้น่าจะขาดลอยครับฝั่งโน้นถอดสมองเล่นครับ นึกอะไรไม่ออกวิ่งใส่อย่างเดียวครับ แล้วเหรียญเกมมีแค่ลิงด้วยครับแล้วลิงก็โดนยำใหญ่ใส่กับไฟกระพริบเลยครับ ไม่รู้จะเกิดหรือเปล่าครับเกมนี้ late game ของเราก็ไม่ได้กระจอกครับแม็กผมก็ปั่นแรงแบบสุดๆเลยครับ เกมนี้ของมาไวมาก มอทอสก็เข้าไปเลนกลาง เราก็ยังคงฟาร์มอย่างต่อเนื่องข้างบนมีประเด็นกันอีกหรือเปล่า ulti เราอีกสี่วิ คราวนี้มอทอส มอทอสยังไงครับ วิ่งใส่ Dark Slayer กับนาตายา อาเทยา นาตาเลียหรือนาตายาไม่รู้ครับ บางคนก็เรียกนาตายาบางคนก็เรียกนาตาเลีย อ่าครับลินดีดมาเสริมครับเราล็อกไปที่นาตายาแต่มันถึกนิดนึงครับโอ้เห็นเพิ่งเห็นลิงครับ โอ้น่าจะเปิดใส่ลิงครับ
Slayer Lane tower is under attack.
จังหวะนั้นลิงใส่ลินดิดครับโอ้เก็บสองครับ
Has been defeated.
แล้วอเลสเตอร์ก็แอบตี Dark อย่างต่อเนื่องก็ได้มาเหมือนกันโอ้จังหวะนี้ก็ถือว่าไม่เสียหายครับ แล้วข้างบนก็มีประเด็นกันอีกแล้วครับโอ้โหเวลินก็เก็บลาวิวไป ไปกันอย่างต่อเนื่องครับส่วนลิงก็เก็บแก๊กไปอีกครับโอ้โห ยังคงนัวกันอย่างเมามันครับ เกมนี้ไม่ต้องมีอะไรมากครับใส่ได้ใส่ครับเล่นเพื่อความมัน และก็หายไปสองครับ โอ้โห ตอนนี้เราจะเอายังไงครับโลกิจะเอาหรือเปล่าหรือจะปล่อยทิ้งครับดูแล้วไม่เข้าแน่นอนครับดูจังหวะนี้
Middle lane tower is under
โอ้ขอลงตรงกลางดีกว่าครับ เนื่องจากผมคนเดียวไม่น่าจะเอาไว้สามคน ฝั่งเขาก็มีเอ็นเน็ตคอยปัดให้ด้วย แต่ตรงกลางเพื่อนก็จะเอาครับ คิดว่า น่าจะไหวครับนั่นแหละครับลินดิส shutdown ไปเราเอาป้อมกลางดีกว่าครับ สร้างพื้นที่ให้เพื่อนได้เล่น ค่อยสร้างพื้นที่ไปครับให้ลิงจนครับเราก็เอาให้หมดป่าเลยครับคราวนี้เราได้พื้นที่แล้ว พื้นที่ทับซ้อนตรงนี้ก็เป็นของเราเรียบร้อยครับ ค่อยๆตัดทุกสิ่งทุกอย่างครับอย่าให้ลิงได้โงหัวขึ้นมา อาวิวก็ เคลียร์เลนตรงนี้เอายังไงครับคือว่าปล่อยไปก่อนถ้าเกิดไฟใหญ่เดี๋ยวไม่มี ulti ใช้ฆ่าคน แม็กเป็นตัวที่มี ulti ถึงจะเก่งครับแต่ถ้าไปยืนปั่นโง่ๆเขาหนีได้ครับ ต้องคอยใช้ ulti แบบอย่างระมัดระวัง ตัวที่เล่นยากครับเล่นง่ายๆแค่ rank Commander กับคอนต้นๆเนี่ยพอเล่นได้ เอาละครับส่งดาวเทียมไทยคมขึ้นไปให้เพื่อนเจอลิงหรือเปล่าครับที่เขาดักนั่นแหละครับ อยู่ไว้ก่อนครับอยู่ไว้ก่อน เป็นซับจากแดนไกลครับเล่นแม็กก็ต้องคอยดู map ให้เพื่อนด้วยครับ
Slayer have
ถ้ามีตัวดักหายเราก็ต้องคอยเปิด map
Cannoneers have spawned.
เพื่อนเหมือนจะดูเป็นงานอยู่นิดนึงนะครับนี่ครับมาเอา dark แล้ว เราต้องกลับมาโซน dark ให้เพื่อน ulti ก็เหลืออยู่ยี่สิบวินาที แต่ก็น่าเพียงพอกับการโซน dark เฉยๆฝั่งตรงข้ามตอนนี้ก็หยองเราไปเรียบร้อยแล้ว ไม่สามารถต่อกรกับเราได้ ตอนนี้ เรามาออที่การเรียนกลาง มอทอถอดสมองวิ่งมาอีกแล้วครับ ยังไงดีครับวิ่งมาครับจะวิ่งใส่หรือเปล่า ตอนนี้ลิงหายครับลิงหายครับเอาละครับนาตาย่ามาเราเปิดตีไล่ด้านหลังครับมองไปที่ด้านหลังเพื่อให้ไม่มีตัวทำ damage ครับนั่นแหละครับวิ่งเข้าป้อมหนีกันแล้วครับตอนนี้ทีมเขาปั่นป่วนเป็นอย่างมากและเห็นกิฟเฟนจะออกลงก็วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงกันเรียบร้อยครับยิ่งกว่าคาแม่อีกครับ เดี๋ยวเพื่อนเราก็ได้เก็บงานกันเรียบร้อย เป็นตัวที่ปั่นป่วนฝั่งตรงข้ามได้ดีถ้าเกิดของนำ แค่เราเปิด ulti ฝั่งตรงข้ามก็ขวัญหนีดีพอแล้ว สบายสบายครับเกมนี้ขาดยิ่งกว่าขี้ใส่ลวดเอาละครับจังหวะนี้มีไฟกันเกิดขึ้น เราจะเอายังไงครับเพื่อนจะบวกต่อหรือไม่นั่นแหละครับ ล็อกไปที่ลิงแต่ไม่เอาครับ แค่หาที่ลง เอาครับ แม็กจะเอายังไงครับโซนให้เพื่อนครับกล้าหรือเปล่าครับนั่นแหละครับถอดสมองมาอีกแล้วครับ โอ้ เอ ที เอ็ม เออรักเออเลอร์ครับ แจกยิ่งกว่าอะไรดีครับ โอ้เงินเฟ้อแล้วครับจังหวะนี้ครับรัฐบาลแจกเกินครับ บอกเลยครับเกมนี้ครับขาดยิ่งกว่าขี้ใส่ลวดอีกครับ สบายชิวๆครับไม่มีสิทธิ์ต่อกรใดๆทั้งสิ้นครับ เจอธนาคารมอทอสเพื่อการลงทุนครับ รายได้ดียิ่งกว่าหุ้นของปู่วอร์เรนบัฟเฟตอีกครับ เอาละครับ มาที่ Dragon มังกรอันนี้เขาเรียกอะไรนะมังกร Abyssal Dragon อันนั้นไอตัวม่วงเขาเรียก Dark Slayer ครับ มีอะไรทำครับพูดไปเรื่อยเปื่อยครับ
Dragon has been defeated.
เอาครับ ได้ไอเทมตัวแรงมาแล้ว ชนทีหน้าสั่นครับ บอกเลยครับ จริงเราจะเปลี่ยนเป็นออกออกออกกันเวทก็ได้ครับแต่เรา ต้องการความโหดครับเกมนี้ครับเอาให้หน้ายู่ไปเลยครับ ยึดทุกสิ่งทุกอย่างครับอย่าให้ได้งูหัวขึ้นมาครับ ปิดด่านไปเลยครับ อย่าให้ได้มาพยองกับเราครับ ตอนนี้ตั้งรับอย่างเดียวครับฝั่งตรงข้ามครับ ไม่รู้จะได้นานแค่ไหนครับเดี๋ยวมีคนแจกตังค์ครับ ธนาคารเพื่อการลงทุนมอทอสครับ เปิดแมปให้เพื่อนครับเห็นลิงหรือเปล่าเพื่อนครับ เปิดมาครับล็อกเข้าครับเอเน็ตจะเอายังไงครับลิงหนีวันนี้ดีฟอร์วิ่งหนีแล้วโอ้ มอทอสก็ถอดสมองมาอีกรอบ เอาง่ายๆเห็นผมเลือดน้อยก็หิวมาเหมือนเดิมแจ็คเด้งให้ครับเรียบร้อยครับ สู่สุคติครับธนาคารเพื่อการลงทุนครับ ตอนนี้ฝั่งผมถือว่าเงินเฟ้อเป็นอย่างมาก ต่อให้ยิงกันตีมาโดนก็ หาได้มีความเกรงกลัวไม่ ป้อมกลางเองก็น่าจะเป็นของเรา เราอยู่ก็มีอาจต่อต้านต่อพลังเงินครับ ความร่ำรวยชื่อเสียงเงินทองครับ เดี๋ยวสักพักฝั่งตรงข้ามต้องมีคนโยนแน่ๆครับลางสังหรณ์ผมมันบอกครับ นั่นแหละครับค่อยๆตามไปครับเราจะเอา dark ก่อนหรือเปล่า dark ม่วงมาแล้วนะเพื่อน เพื่อนบอกดันคลิปสูงๆก่อนครับ นะครับแล้วลินดิสก็ไปตี dark คนเดียวการรอนิดหนึ่งผมก็จะไปช่วยนะครับ ตอนนี้เดินไปโอ้ติดหินครับโอ้ช้าไปประมาณห้าวินาที ทำให้ลินดิสไม่เอาแล้วครับตีไม่เข้าครับ โอ้ไม่รอเลยครับ บอกขอไปเอา buff แดงก่อนครับ มาแล้วครับกลับมาครับเดี๋ยวมาช่วยลินดิสตีครับ ครับลินดิสเปิดไปที่ dark ม่วงแล้วเราต้องไปช่วยแทงให้เขา ตีไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ถือว่าเริ่มแรงแล้ว ตรงกลางก็ยังมีประเด็นอยู่จะเอาหรือไม่ครับ ไอ้ลิงก็อ้อมมาด้านข้างครับ มาครับล็อกเป้าไปที่ลิงครับ อีกเพนครับ มีกระแมคาเมนครับไม่เอาครับเอาตรงกลางนี่แหละครับโอ้หาประเด็นครับหาเรื่องอีกแล้วครับต้องมีคนโยนบอกแล้วครับ เลือดมันร้อนครับเลือดมันร้อนต้องการการปะทะครับน่าจะจบไปเรียบร้อยครับ ตายสามตายสี่ครับ จบเกมครับ โอ้ ขาดยิ่งกว่าขี้ใส่ลวดครับ เอาละครับจบไปแล้วครับสำหรับเกม อาร์ โอ วี ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาดู